โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะผมนะ Bm Racing Gamer TH นะครับก็ วันนี้นะครับก็จะพามาดู map ก็น่าจะเป็น map สนามเด็กเล่นนะครับผมนี่ แบบเป็น map สวนสนุกนะครับผมนี่ ที่ผมโหลดขึ้นมาอีกหนึ่ง map นะครับก็น่าจะเป็น map สุดท้ายแล้วสำหรับก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายด้วยแหละสำหรับ Minecraft นะผมก็ถ้าสมมติผมโหลดมาอีกก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ก็สำหรับรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายนะก็โอเค map นี้ก็โหลดมาก็ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกัน ก็ถือว่าเรามาทัวร์ไปพร้อมๆกันนะผมสำหรับ map นี้นะ map สวนสนุกก็จะมีเครื่องเล่นนะผมนี่ เป็นพวก รถไฟเหาะนะนี่ผมก็เคยลองเล่นดูแล้วนะมันดีนะผมเนี่ย แต่นี้มันจะมีจุดสิ้นสุดนะตรงนี้มันจะมีที่แบบไปได้เรื่อยๆเลยก็คือนี่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือไปได้แบบยาวมากคนสร้างนี่คือต้องขยันมากนะผมไม่ได้สร้างเองนะนี่คือผมโหลดมานะครับ นี่ครับผมก็ลองเล่นดูแล้วนะ อันนี้ก็ไม่รู้จะเป็นอะไรสักอย่างน่าจะเป็นทางเดินนะครับ นี่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมขอปิดเสียง Minecraft ไปหน่อยแล้วกันนะครับ ผมตกใจเสียง Minecraft ทุกทีปกติผมเล่นผมไม่ค่อยได้เปิดเสียงนะ โทรศัพท์ผมแหลกๆหน่อยนะเพราะว่าความจำจะเต็มแล้วนะโอเค นี่บอกเลยว่ากว้างใช้ได้นะผมแมปนี้นะครับ รู้สึกมันจะมีไอ อะไรแล้วนะเขาเรียกผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ นี่ไงเนี่ย ที่เขาไว้เดินแบบชอบหลงกันอะลืมชื่อเฉยเลยไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรแล้วนะ ในนี้นะครับ ผมก็เคยลองเล่นแล้วเข้าไปก็เกือบหลงอยู่เหมือนกันแล้วก็ออกมาได้นะผม โอเคประมาณนี้นะครับก็ตอนนี้ก็มืดแล้วนะผม นี่มีพวก รถไฟนะผม เป็นแมปที่ดีเลยนะผมว่าโอเคเลยนะ อันนี้คือเขาสร้างจากแมปที่แบบไม่ใช่แมปโล่งๆนะคือเป็นแมปแบบนี้นะผม ซึ่งก็ถ้าจะสร้างแมปแบบนี้ก็คงต้องพัฒนากันใช้ได้อยู่นะครับเพราะว่าต้องตัดต้นไม้บ้างเคลียร์พื้นที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งถือว่านานเลยทีเดียวนะครับ ก็โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะผมนะก็ สำหรับแมปนี้นะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Bm Racing Gamer TH ด้วยนะครับก็ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ